พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคาร ที่ 20 เดือนมกราคม 2569 ครับตอนนี้ก็ มีการรณรงค์หาเสียงกันคึกคักนะครับนะ ผมก็เลยดูว่าวันเลือกตั้งนะ หลังเลือกตั้งแล้วนี่นะ มีรัฐบาล ผมดูแล้วนะพรรคที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยนะน่าจะเป็น พรรคประชาชนอ่ะ เท่ง เท่งเท่ง <laughs> นายกเท่งนะนายกเท่งใช่ไหม <laughs> ดวงถึงไม่ถึงนายกครับนะ ถ้า วันที่8 กุมภานี่นะ ชนะการเลือกตั้ง รัฐบาลพรรคประชาชนก็น่าจะตั้งเสร็จเรียบร้อยนะ ในประมาณ เดือนประมาณมีนานะ ประมาณเดือนมีนา พอมีนาปั๊บเนี่ยผมก็ดูว่า ดาวเดือนมีนานี่มันมีรัฐบาลมาใช่ไหม มันไปตรงกับ ดาว ในปี 2000 เท่าไหร่ ย้อนหลังไปเนี่ย เมื่อปี57เมื่อปี57ตอนนั้นก็ต้องดูว่า ปีนี้จะซ้ำรอยเดิมไหม จะซ้ำรอยเดิมไหมนะครับก็ต้องดูกันต่อไป ผมไม่อยากไป เปิดกล่อง ประเด็นไว้ก่อนนะครับเอาดีว่านะ มันอะไรมีอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวใกล้ๆค่อยคุยกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ ประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยนะ จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ยเพราะอะไร เพราะดูดาวพฤหัสเนี่ย พฤหัสมันไม่ดีนะมันจะพัก พฤหัสมันจะพักในราศีเมถุนนะ ตำแหน่งนี้แล้วครับแหม ดูมาหลายงานแล้ว <laughs> โอ้ย ยิ่งรัฐบาล หลังเลือกตั้งนะครับนะ ไม่ค่อยจะดี เอากันอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> คือ เอากันว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงนะในเดือนพฤษภา เพราะพฤหัสไม่ดี มันไม่ดีก็เราก็ต้องดูอดีตมันเป็นยังไงครับก็อย่างที่บอกกันนะ เรามันอย่างว่าละ โหนแก่ๆ <laughs> พูดอะไรมันก็ต้องระวังกันอย่างนี้นะ บางทีเราก็ พรรครัฐบาลแน่นอนครับนะมาจากประชาชน ณัฐพงษ์เป็นนายก เป็นนายก แต่นั้นสิ่งที่จะตามมาใหม่ยังไม่รู้ว่า พรรคไหนจะร่วมกันนะตั้งรัฐบาล น่าจะเพื่อไทยนะ พรรคเดียวไม่พอ เนี่ยรอดูวันเลือกตั้งก็จะรู้เลย ได้มา ถึง200ไหมใช่ไหม ถึง200ไม่พอต้องได้250ขึ้นนะ ถึงจะตั้งพรรคเดียวได้มันยากนะมันยาก ตอนนี้กระแสมันมา มันแตกเป็นหลายก๊กหลายเหล่านะก็ดูกัน ครับก็เลยมาคุยกันเนี่ยเอากันเบาๆเบาๆนะ โอ้ผมเนี่ยตอนนี้ไม่อยากนั่งแต่ถอดแต่ดวงเก่าอะ เอาดวงอดีตมาดูเลยนะ เพื่อจะได้ มา วิเคราะห์ในอนาคตเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะ ก็ดูเล่นๆสนุกสนุกครับนะ ไม่เป็นบรรทัดฐานอะไรที่จะเอาไปใช้นะเอาไปแต่ว่า ผมดูจากสถิตินะครับ FC ผมเนี่ยติดตามรายการผมเนี่ยโอ้ยอายุเลย60ทั้งนั้น นะ คนรุ่นใหม่เขาไม่ดูนะ เขาเห็นคนแก่ๆมันอยู่นอกสายตาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนี้เราอย่างว่าแหละครับมา เราไม่ใช่เป็นพวกโหน ที่จะไปเอาชื่อเสียง มันก็เลยเราไม่ต้องไปบูมเบิร์มอะไร ไปออกข่าวอะไรนะเพียงแต่ว่า เราก็ดูว่าเราสนุกสนุกครับนะเรามาคุยกัน นะเอามาคุยกัน ก็ท่านที่ จะลงทุนทำอะไรก็ เอาไปใช้ได้ แล้วมันหลายเรื่องนะ ปีนี้นะหลายเรื่องจะดูแล้ว เรื่องชายแดนก็ยังไม่จบนะยังไม่จบ จะฟื้นฟูขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ฟื้นฟูกันปะทะกันดีนะครับนะ แล้วก็ สงครามโลกมันก็สอกเขาอะนะ คือเรารู้อย่างนี้เราจะทำอะไรเราจะไปสนใจอย่างอื่นนะครับ สนใจว่ามันอย่างนี้เราจะทำยังไง มีเงินทองก็ ถอนดีกว่า ถอนเอาเงินสดมาไว้ในมือหรือจะซื้อทองมันก็ได้ ซื้อทองก็ดีกว่า ผมมองนะ จะปลอดภัยก็เดี๋ยวซื้อทองไว้ซื้อทองไว้ คือช่วงนั้นนี่บางที แต่นี่บอกไม่มีเงินจะซื้อ ช่วงนั้นอะไรจะแพงบ้างเลยเพราะว่า ข้าวปลาอาหารเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรายังไม่ได้เช็คว่าเนี่ย ไอ้พวกพืชธัญญาหารเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย น้ำท่วมเนี่ย มันเสียหายไหมลดไหมเนี่ยนะ ปกติผมจะต้องติดตามนะติดตามเก็บข้อมูลเนี้ย การเป็นโหรนี่มันต้องมีข้อมูลนะครับข้อมูลเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้ผมต้องยอมรับอยู่อย่างว่าการพยากรณ์เนี่ยมันประเภทไม่กล้าฟันธง อายุมากอ่ะอายุมากนะ มันยังมีอะไรเยอะแยะที่เข้ามา มันก็เลยเขาเรียกว่า เอากันว่าเราเตรียมพร้อมดีกว่า มันมีเหตุการณ์ไม่ดีครับนะเหตุการณ์ไม่ดี ผมดู การเลือกตั้งแล้วก็เราหาเสียงนี่เราก็รู้แล้วว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ ทุกอย่างนี่มันก็เป็นไปตามอิทธิพลของดาวนะ แล้วก็จังหวะต่างๆมันโอ้หลายอย่างหลายอย่าง ก็ไม่มีปัญหาครับเราทำของเราไป เอาก็คุยกันสบายๆนะเอานี่มาคุยกัน มีอะไรไหม
อืม มีคุณ ICID ครับ ผมดูมาตั้งแต่รายการนายมั่นนายคงครับ
ครับผม
คุณรุจิการ สวัสดีวันอังคารค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับผม
วันนี้บ่าย 2 โมงจะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยพิบัติ อย่าตกใจไปนะคะ
เอาเกิดภัยพิบัติ โอ้มันมีสารพัดมาตอนนี้นะ ก็ต้องตั้งสติให้ดีนะ ถ้าเรา ไปตกอกตกใจไปเนี่ย มันมีแต่ข่าวไม่ดีนะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยยังไม่มีข่าวดีเลยเนี่ยนะ
คุณภูภูบอกสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
หมดแล้ว
ไม่มีใครมันจะมา มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ คนเดียวเราต้องมองคือผมไม่เคยได้ดูข่าวอ่ะ ต้องถามคุณปื้ดคุณปื้ดแกข่าวเยอะนะ พอจะช่วยสร้างสีสันได้นะ คุณปื้ดมาเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรมีแต่ชูวิทย์จิกกัดส้ม
<laughs>
บอกรับใบเสร็จใบเสร็จมาจากใคร
ชูวิทย์กินส้มนี่เขากินมาอร่อยเขาบอกว่ายังไม่สุกดีนะ ยังเปรี้ยวๆหน่อย <laughs> แปลกนะชูวิทย์ผมก็ไม่เข้าใจเขานะผมก็ไม่ค่อยอยากไปตอแยอะไรกับแกนะ <laughs> แกกัดไม่เลือก <laughs> แต่แกทีแรกว่า จะเป็นมะเร็งตายแล้วแกไม่ตายนี่ฟื้นขึ้นมาได้ไง ดวงแข็งไงดวงแข็ง
คุณอาเรวาบอก เพื่อไทย 9999
เบอร์9 เพื่อไทยมันได้อยู่แล้วดีไม่ดีเผลอๆนะ
ใช่
ยศสนั่นเป็นนายกนะ เกิดถ้าเขาเสียงมากกว่าภูมิใจไทยนะ แล้วก็ เสียงประชาชนพรรคประชาชนมากกว่าเขาเป็นที่สองอ่ะเรียกว่า เป็นที่สองกันนะมีโอกาสเป็นนายกนะ <laughs> อย่าล้อเล่นนะ เพราะสีแดงกันมาแรงอ่ะ เพราะดาวเนปจูนเนี่ยมันโอ้โหแรงมากนะ เป็นเกษตรอ่ะเป็นเกษตรนะเนปจูนนะ เนี่ยมีโอกาสครับมีโอกาสนะ
คุณวิไลวรรณ บอกถ้าไม่มีเลือกตั้งไทยจะวุ่นวายไหมคะ ขอให้สงบ
ก็ไม่มีอ่ะถ้าไม่มีเลือกตั้งก็สงบมากเลย การเลือกตั้งนี่มันอย่างว่าครับมันโอ้โหสาดโคลนเข้าหากัน แล้วค่อยดูครับดูแล้วกันนะ คือผมไม่อยากพูดล่วงหน้าแล้วครับ มันไปดูแล้วมันเหมือนเนี่ย มันเหมือนเลยนะ22เอาวันที่22เทียบกันนะ22พฤษภา2569คือปีนี้ แล้วไปย้อนดูวันที่22พฤษภาปี57ย้อนหลังไปกี่ปีอ่ะ57 58 59 3ปี4ปี มันตำแหน่งดาวมันคล้ายเคียงกันแหละ มันใกล้เคียงกันนะ เฉพาะดาวพฤหัสแล้วมันใกล้เคียงกัน ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ย ที่เลือกตั้งกันมาเหนื่อยๆเนี่ยจะได้มีโอกาสไปเสวยสุขไหม เออก็รู้ว่าตลกตลกนะ อย่ามาเชื่ออะไรผมนะ ดูกันไป
คุณสุรัตน์ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณรุจิการบอกส้มหน้านี้อร่อยค่ะไม่แพงด้วยแต่ตรุษจีนอาจราคาสูงขึ้นค่ะ
เออใช่ใช่ใช่ นี่มันใกล้ตรุษจีนนะเออส้ม ส้ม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 อะไรส้มจีนใช่ไหม
ส้มจุก
เออส้มจุกเหรอ <laughs> กินแล้วจุกใช่ไหม
ส้มจุกแพงอร่อย
เออเหรอ <laughs>
คุณภูภูบอก เปิดด้านแน่ไม่เอาส้มแตงโมเลือกพรรคลายพรางค่ะ
ลายพรางเลยอะ พรรคลายพรางมีไหมล่ะ มีพรรคไหน
พรรคทหาร
นี่ไงจะไปต่างดาวไง มีขีปนาวุธอะไรพวกเนี้ย
<laughs> พรรคไหน
หนูไม่รู้ชื่อพรรคอะไรแต่เขาชื่อเต้มงคลกิจ
<laughs> ไอ้เดี๋ยวไปต่างดาว
โอ้มีผัวได้4 คนนั่น
เหรอ ผมว่านี่เขาน่าจะไปเช็คสมองดูนะ เออมันแปลกๆอะนะ
เออลูกศิษย์จารย์ไม่ใช่เหรอ
บ้าไม่เอา ไม่เอา
เอามอบตัวเป็นศิษย์ไม่ใช่เหรอ
เออ เขาบอกแล้วผมไม่รับอ่ะเขาเก่งกว่าอาจารย์นะ <laughs> เขาฟุ้งกว่าอาจารย์ เออ เออ
คุณพงเทพ ขอบคุณอาจารย์เก่งกาจครับที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลให้ผมมีชีวิตดีขึ้นมาตลอดเลยครับ
ครับผม
คุณอาเรวา ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ยศนันท์อาจารย์เชน 9999 เพื่อไทย
เออ ก็ดวงดีครับผมเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ราศีดีนะ ราศีดีนะ มีแต่คนรักนะครับนะ ก็โอเคนะ คนดวงดีอะไรมันก็ดีหมดเลยนะ เพียงแต่ว่ามา ไม่ถูกจังหวะ มาไม่ถูกจังหวะ คือมาตอนนี้ที่มันมีการแตกแยกอะไรเยอะแยะ คือใครดูแล้วกันนะ คือถ้าภูมิใจไทยแพ้นะ มันจะเป็นบอกเหตุแล้วครับนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คุณสมสกุลบอกเชน9นักวิทยาศาสตร์ คุณไพโรจน์วิริยะ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม พอเลขเก้ามันเลขดีจริงๆไม่รู้แกจับได้ยังไงนะ เขาเรียกว่าฟ้าลิขิตนะไม่ใช่คนลิขิตเลยครับนะ ผมว่านะ พรรคต่างๆที่ผมนั่งดูอยู่เนี่ยนะ พรรคเพื่อไทยนี่นะครับ มันแมวไม่ยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตนะ เนี่ย ผมมานั่งดูนี่ รวมพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคกล้าธรรมนะครับ แล้วพรรคไทยสร้างไทยอันนั้นเนี่ย ก็เปรียบเทียบดูดวงแล้วครับนะ เนี่ย ทุกอย่างนะผมว่านะ ในรอบ10 ปีครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ อะไรที่จะให้เปลี่ยนแปลง ไปดูแล้วกันนะครับ รอบ10 12 ปีนี่นะครับมันครบรอบอ่ะ ครบรอบดาวพฤหัสนี่นะ มันจะซ้ำรอยเดิมอ่ะจะซ้ำรอยเดิม ไปดูเลย เมื่อตอน49550ก็เปลี่ยนแปลง แล้วนี่60ฮะ มา57 58ก็เปลี่ยนแปลง แล้วนี่6 6 6 6 9 6 9มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างครับนะ มันครบรอบครับครบรอบนะครับนะ
คุณสมสกุลบอกผมรอลุงแม้ว
ถูกไหม
คุณภูภูบอกเลือกพรรคเลวน้อยสุด
<laughs>
คุณอาเรวาบอกระบบอำมาตย์ทำระบบรวน คุณรุจิการบอกว่าวันที่8 กุมภาพันธ์ไม่นานเกินรอ เกรงแต่บ้านเมืองจะพบกับความวุ่นวายนะคะอาจารย์
ครับมันมีไม่ได้เลือกตั้งแน่นอนครับแต่หลังเลือกตั้งดีครับไม่แน่นอน หลังเลือกตั้งแล้วไม่แน่นอน มีเลือกตั้งครับมีโอกาสไม่ต้องห่วง นะพอหลังเลือกตั้งแล้วทีครับมันจะไม่แน่นอน เห็นดาวดาวพฤหัสมันเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ผมมานั่งดูไอ้พรรคต่างๆนะ ทั้งหมดมีเท่าไหร่60 กว่าพรรคใช่ไหม
50 กว่า
52 พรรค มีเครื่องหมายต่างๆโอ้โห ไอ้เรื่องนี้เทคโนโลยีมันดีจริงๆนะ ผมอยากได้อะไรนะมันจัดให้ทันทีเลยเห็นไหม จัดให้ทันที
คุณภูภูบอกไม่เอาพรรคญาติเขมร
ยากครับ
คุณอาเรวาบอกเพื่อไทยดีสุด
คือมันดีทุกพรรคนั่นแหละแต่ดีน้อยดีมาก เรารักใครชอบใครแล้วครับนะแต่ผมดูแล้วครับว่า ผมพูดในการนี่แหละต้องเน้นเชียร์พรรคเพื่อไทย <laughs> ใช่ไหมเพราะ FC ตรงนี้เยอะนะ แล้วก็ พูดก็พูดนะผมก็เอียงไปทางนี้แหละนะ ผมชอบสีแดงอยู่แล้วนะสีแดงอยู่แล้วนะ เป็นสีมงคลครับ <laughs> เป็นสีมงคล มันก็มีสีไม่ดีสีกาลกินีนะ สีอะไรเราไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดความ บาดหมางกันทาง จิตใจนะ การเมืองตอนนี้แหละครับมันไม่นิ่งหรอกครับ มันไม่นิ่ง มันไปตามรอบกันไปตามรอบนะครับต้องมีการเลือกตั้งมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วมันก็เดี๋ยวก็จะมีการเรื่องการโกงการอะไรเยอะแยะ แล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยมันก็ มันผิดเบี้ยวหมดอ่ะผิดเพี้ยนหมดนะครับนะ ฉะนั้นก็ต้องมีการเริ่มกันใหม่ วิธีการเริ่มกันใหม่มันก็ต้องมีวิธีไหนอ่ะ เปลี่ยนแปลง ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีการ ปฏิวัติก็เรียกปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะครับนะ แล้วดูกันต่อไปครับนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คุณอาเรวาบอกไม่เอาเขากระโดง 3 ป 9999
มันก็จะมันเละอย่างนี้แหละนะ ก็ไม่รู้ว่าคนดี คนไม่ดีนะครับนะ <laughs> เป็นยงเป็นใหญ่บ้านเมืองตอนนี้ ดูไม่ออกนะ ว่าคนดีคนดีไม่ดีนะเพราะมันดีมันน้อยอะ แต่เมื่อใส่มันก็อะไร หมาป่าก็เอาหนังแกะมาใส่นะ ว่าเป็นคนดีว่างั้นเถอะ ดูแล้วนี่มันก็อย่างที่บอกนะ เรามาดูตัวเราเองดีกว่าว่า สุขภาพเราดีไหมตอนนี้นะ แล้วเราทำอะไรบ้างนะ เราต้องดูแลตัวเองเลยครับนะ แล้วก็คนอายุมากๆนี่อย่านอนกลางวันนะ เพราะนอนกลางวันนี่แล้วกลางคืนไม่นอนเหมือนเมื่อคืนเนี่ยผมนะ นอนตื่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 นนอนตอนนอนตื่นตื่น ตื่น4 ครั้งนะ แล้วก็เลยนึกว่าตอนมันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมมันนอนไม่หลับต่อเนื่อง อ๋อ เมื่อตอนกลางวันผมหลับไป2 ช่วง ช่วงบ่ายกับช่วง ก่อนหัวค่ำนะ หลับยาวด้วยนะหลับยาว กลางคืนก็เลยนอนไม่หลับนะ แล้วรำคาญนะนอนไม่หลับนี่รำคาญมาก ตีสี่กว่าตื่นแล้ว ก็เลยนั่งอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างครับ ก็โอเค นี่คือเป็นเรียกว่าเป็นปกติของคนสูงวัยนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ก็ต้องบอกให้ไปนั่งทำสมาธิ สวดมนต์ซะ ก็ดีนะ มีอะไรไหมไม่มีจะไปแล้วว่าไงคุณปื้มไม่มาไปแล้วนะ วันนี้แกมีงานก็เยอะนะ ครับก็ขอทุกท่าน คิดอะไรก็คิดให้รอบคอบนะช่วงนี้นะ จะเลือกใครก็เลือกคนที่ เขาให้เงินดีกว่า อย่า จับ อย่าไปมือเปล่านะ <laughs> อย่าไปมือเปล่า
รับเงินแต่ไม่เลือก
แล้วแต่ไง เลือกสิไม่เลือกก็ผิดดิ
ไม่ผิดหรอก
ทำไม เราไปลงเลือกตั้ง แต่เลือกให้ใครได้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการนะครับ พรอะไรประเสริฐจงเกิดกับทุกท่าน ขอบารมีพระพุทธเจ้า ห้าพระองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม 84 ปางนะ จงมาคุ้มครองทุกๆท่านในครอบครัวนะครับ ในภาวะอย่างนี้นะต้องอัญเชิญท่านมาละให้อยู่ประจำ ใครที่ยังไม่มีก็เชิญครับ แล้วก็เชิญ เทพราหูด้วยนะครับที่มาคุ้มครอง ให้แคล้วคลาด ปลอดภัยครับเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ โดยการบูชาพระราหูนะครับนะวันนี้ ขอทุกท่านโชคดีครับมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ครับ 0818284964 โชคดีครับสวัสดี